ไปดูที่สุพรรณบุรีครับมีการเตรียมความพร้อมนะครับติดตามมาตรการกำจัดวัชพืชและสิ่งขัดขวางทางน้ำก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล สิบสาม มาตรการที่จะรับมือฤดูฝนปีนี้ครับ ที่บริเวณคลองกระเสียวด้วนหมู่ที่ห้าตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกับนายธีรยุทธ์จันดิษฐวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสุพรรณบุรีมีนายชาตรีฉิมพรัตน์นายอำเภอสามชุกและก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปลงพื้นที่ติดตามมาตรการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล สิบสาม มาตรการนะครับในการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พร้อมกับมีการเตรียมความพร้อมการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่ทางจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยได้ขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสองสุพรรณบุรีเพื่อดำเนินการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเป็นการป้องกันอุทกภัยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ ทางจังหวัดเองเนี่ยปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำและมาตรการที่หกขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวาตามนโยบายรัฐบาล สิบสาม มาตรการนะครับรับมือฤดูฝนปีนี้จำนวน สี่ โครงการซึ่งก็มีโครงการคลองกระเสียวด้วนคลองห้วยทรายคลองโป่งแดงคลองเลียบถนนสพสามสี่เจ็ดหกซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ใช้งบประมาณจากเงินทดลองราชการในเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ